สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่องหมอมิณ 3659 Tarot เจอกันอีกแล้วในคลิปช่วงบ่ายของวันเสาร์ ตรงกับวันที่ 11 เดือนมกราคม พศ 2568 นะคะทุกคน หมอมินจะมา random นะเขาเลือกที่จะนิ่งเงียบไป เพราะอะไรนะคะตรงนี้เนาะเขาอยากเคลียร์ความรู้สึกอะไรบ้างไหม พลังงานเขาเป็นอย่างไรนะทุกคนมีความรู้สึกนึกคิดอย่างไรกับคุณ แน่นอนล่ะค่ะดวงที่หมอมินจะ random วันนี้ดูได้ทุกเพศดูได้ทุกราศีเลย แต่อย่าเอาการดูดวงสุ่มทั่วๆไปเนี่ยไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรานะทุกคน หมอมินอยากให้คุณดูเป็นแค่แนวทางเป็น guideline จะดีที่สุดตรงนี้ แล้วบางท่านนะคะที่คอมเมนต์ว่าทำไมพลังงานมันเหมือนซ้ำๆกัน แม่หมอว่าไพ่เนี่ยมันมีแค่78ใบ นะคะตรงนี้แน่นอนละค่ะที่มันซ้ำแม่หมอว่าคนที่มีประเด็นกับคุณ เขาอาจจะมีความรู้สึกนึกคิดอย่างเงี้ยพออ่านไปมันอาจจะคล้ายๆอย่างนั้นนะคะได้ด้วยและพลังงานนี้มันไม่ไปไหนมันอาจจะตรงกับบางกลุ่มที่ยังวนเวียนอยู่ตรงนี้ก็ได้นะทุกคน แต่แม่หมอมินนะคะทำคลิปใหม่ตลอดบอกวันที่ด้วย ถ้าดูแล้วจับผิดคิดลบ ดูแล้วคอมเมนต์ไม่สร้างสรรค์หมอมินขออนุญาตบล็อกไปเนาะ ไม่พิมพ์ตอบโต้นะคะตรงนี้หรือคุณจะไปดูช่องอื่นก็ได้นะเผื่อได้เป็นพลังงานใหม่ แต่หมอมินเชื่อว่าพลังงานนี้มันคือพลังงาน ถ้าบางคนที่ดูอาจจะเป็นของคุณที่มันรู้สึกมันคล้ายๆกันมาหลายวันคนที่มีประเด็นกับคุณเขาอาจจะคิดหรือรู้สึกแบบนี้ก็ได้มันก็เลยไม่ได้หายไปไหน นะหมอมินอยากให้คุณอธิษฐานจิตนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นึกถึงครูบาอาจารย์คุณอธิษฐานถึงคนคนนั้นนะคะ <coughs> รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้อากาศเย็นลง หมอมินอาจจะเสียงแหบนิดนึงเพราะว่าไม่สบายนะคะทุกคนเป็นไข้หวัดเป็นหวัดนิดหน่อย มาดูกันค่ะ ทำไมเขาเลือกที่จะนิ่งไปเขาอยากเคลียร์ไหมเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะตรงนี้หมอมินขอดูพลังงานของเขาก่อนเลย เขาเป็นคนยังไงธาตุอะไรราศีอะไร จัติกค่ะทุกคนบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุล คนนี้อาจจะเป็นเกี่ยวกับทำงานราชการได้นะคะรัฐวิสาหกิจได้ตำแหน่งวิชาการได้ข้าราชการ ผู้พิพากษาให้การปรึกษากฎหมายเรียนนิติศาสตร์พวกนี้ค่ะหรือเกี่ยวกับแวดวงราชการ แต่ถ้าไม่ใช่หมอมินว่าเห็นไหมมือถือดาบมือหนึ่งถึงตาชั่ง มันมีความรู้สึกว่าที่หายเงียบนิ่งไปเนี่ย คุณกับเขาอาจจะมีความคืออาจจะฟังเขานะคะ เป็นความรู้สึกที่อาจจะเป็นเรื่องเหตุผลที่คิดมานานแล้วก็ได้นะคะตรงนี้ต้องดูไพ่ขยายนะมาดูใบต่อมานะคะ สี่ถ้วย อันนี้ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ช่วงห้วงเวลานี้ หมอมินว่าเขาก็ไม่ได้มีความสุขเท่าไหร่นะคะ ถ้านิ่งเงียบไปหายไปนะมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจอะไรบางอย่างที่คุณกับเขาก็ได้ ตรงนี้ถามว่าเขามีเสน่ห์ไหมหมอต้องตอบว่ามีเสน่ห์นะอย่าลืมว่า78ใบ ความหมายมันก็แค่นี้นะคะ ตรงนี้ เขาคิดถึงคุณไหมแม่หมอต้องตอบว่าเขาคิดถึงคุณใครมาหยิบยื่นอะไรให้เขาก็ไม่อยากได้เห็นไหมคะเขานึกถึงแต่สิ่งที่คุณเคยหยิบยื่นให้เขา หรือที่ผ่านมาคุณเคย take action ทุกสิ่งทุกอย่างแต่เขาเป็นคนเพิกเฉยนิ่งเฉยความรู้สึกคุณ อาจจะไม่ใช่เขาก็ได้ที่อยากนิ่งเงียบไปคุณบอกเหตุผลคุณมีละคุณพอก็ได้นะคะ แต่ฝั่งเขารู้สึกเบื่อเซ็งๆหลายสิ่งหลายๆอย่างเลย <coughs> มาดูใบต่อมานะทุกคน3ถ้วย การที่นิ่งเงียบไปนะคะแม่หมอบอกแล้วนะบางทีอาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้ คนคนนี้ลักษณะนะธาตุน้ำเนาะ อาจจะเป็นคนทำงานเกี่ยวกับอาหารการกินเสื้อผ้าอาภรณ์หรือตัวเขาเป็นคนรักสนุก ชอบกินเที่ยวเล่นดื่มนะทุกคน ติดเพื่อนอย่างนี้ได้ด้วยนะ คนมาแทรกมาซ้อนหนึ่งนะคะแม่หมอแค่ขยายนะบางทีอาจจะนะตรงนี้หรือคำพูดแบบนี้ก็ได้ที่มันซ้ำแม่หมอแค่ขยายให้ฟังเผื่อท่านใดที่ชอบไพ่มาฟังมากๆคุณอาจจะไปซื้อไพ่แล้วก็ค่อยๆมาเปิดอ่านเอง นะให้ความรู้คุณไปด้วยนะทุกคนตรงนี้ แต่แม่หมอไม่ได้ขายอะไรนะแค่พูดให้ฟังเผื่อท่านที่มารับฟังแล้วอยากได้ความรู้นะมีโอกาสที่คุณอาจจะได้เรียนรู้มีความรู้เพิ่มเติม3ถ้วยอาจจะเป็นฝั่งใดฝั่งหนึ่งเข้ามาแทรกซ้อนเป็นได้ทั้งหนึ่งคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องเพื่อนฝูง มาเสี้ยมมาสอดมาแทรกในความสัมพันธ์เรามายุ่งยากวุ่นวาย หรือ3ถ้วยก็คือตรงๆเลย third party เขามีเสน่ห์เขามีคนคุยเยอะแยะหรือดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ ตรงนี้ได้ด้วยนะคะมาดูใบต่อมา10ดาบค่ะทุกคน ตอนนี้หมอมินว่าเขาไม่สบายหรือเปล่า10ดาบคุณอาจจะดิวหรือคุยกับชาวธาตุลมคุณกุมเมถุน หรือถ้าเป็นตัวคุณแม่หมอบอกเลยว่าคุณเหนื่อยมาเยอะแล้วกับความรักความสัมพันธ์นี้สะสมความเหนื่อยนะคะมาเยอะมาก อาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้ที่มีเหตุผลว่าเฮ้ยฉันชั่งใจด้วยเหตุผลหลายสิ่งหลายๆอย่างแล้วมันไม่โอเค ตรงนี้นะคะหรืออาจจะเป็นตัวเขานะคะที่ มีใครเข้ามาเยอะแยะหรือดึงใครเข้ามาแต่ตอนนี้โดนแล้วค่ะ นะคะโดนแทงเสียใจเจ็บปวดเริ่มคิดได้เป็นเหตุเป็นผลตรงนี้บางคนนะคะคิดได้เมื่อสายที่เลือกนิ่งเงียบไปไม่กล้าสู้หน้าก็มีไม่รู้จะมา พูดยังไงมานะคะ <coughs> มาคุยกับคุณยังไงก็ได้เพราะทำคุณเจ็บไว้เยอะก็มีมาดูใบต่อมาค่ะ อัศวินถือไม้เท้า ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูบางคนคุยกับคนทางไกลค่ะทุกคน คุยกับคนทางไกล หรือเขาทำงานเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับการขนส่งได้หมดนะเป็นเซลล์เป็นอะไรเนี่ยได้หมด คนคนนี้แม่หมอว่าใจลึกๆอ่ะเขาอยาก take action นะเขาไม่อยากเงียบ นะคะตรงนี้ ไม้ที่เขาถือนะมีคุณนะคนเดียวเขายังคงคิดถึงคุณ นะคนเราถ้าไม่รู้ใจตัวเองหรือ ไม่ไปเจอสิ่งที่ไม่ดีกับใจจะไม่เปรียบเทียบชั่งใจหรอกว่า คุณดีแค่ไหนนะคะทุกคนตรงนี้มาดูใบต่อมานะคะ ถือดาบเนี่ยอาจจะเป็นทำงานเกี่ยวกับโรงงานเหล็กบริษัท ตรงนี้โรงงานก็ได้นะสตาร์ ชาวกุมลัคนากุมคนนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะคะทุกคน อาชีพนะหนึ่ง star เนาะ ดาราศิลปินนักร้องดาวมหาลัยยูทูบเบอร์หรืออยู่ในวงสังคมเล็กๆเขาก็เป็นคนที่โดดเด่น สวยหล่อดูดีนะคะแต่ลักษณะของคนที่อยู่ในสวนเนี่ยความหมายคือ เขาไม่ค่อยชอบออกสังคมเก็บตัวแต่ถ้าออกมาก็โดดเด่นนะหรือทำงานเกี่ยวกับการเกษตรก็ได้ค่ะทุกคน นะ เห็นไหมคะเท้าข้างหนึ่งจุ่มพื้นข้างหนึ่งจุ่ม ในน้ำความหมายหมอมินคือ เขานึกถึงคุณหลายอย่างนะคุณเข้ามาเมื่อก่อนทำให้เขา balance หลายสิ่งหลายอย่าง ตรงนี้นะคะแต่ความโดดเด่นของเขา นะคะทุกคนมีคนเข้าหามันทำให้เขาอาจจะเผลอไผเผลอใจหรือบางคนเป็นห่วงช่วงเวลาที่เคยอยู่ด้วยกันมานาน คบกันหรือเป็นแฟนกันแล้วแต่ด้วยภาระหน้าที่หรือการเรียนการอะไรที่เราต้องห่างกันไปทำให้เขาหวั่นไหวมีใครเข้ามาใกล้ชิดตรงนี้แล้วทำผิดกับคุณ นะคะ หรือเขาเจ้าชู้มาตลอดนะ10 ดาบเนี่ยคุณเหนื่อย สี่ไม้เท้าค่ะ ตรงนี้อันนี้แม่หมอพูดนิดนึงนะถ้า เขามาคุยกับคุณแล้วเขาเลือกที่จะนิ่งหรือห่างบางครั้งนะคะอาจจะเป็นที่เขาให้ความชัดเจนคุณไม่ได้ก็ได้เพราะว่าเขาอาจจะมีคนของเขาแล้วไม่ว่าเขาคบกันมาก่อนหรือไม่ก็อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวหรือไม่ก็คือเป็น แต่งงานกันแล้วก็ได้ก็คือมีคนของเขา เขาอาจจะมีประเด็นมีปัญหาห่วงช่วงที่ห่างกัน นะแล้วก็มาเจอคุณแม่หมอไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะคะตรงนี้แต่ไม่ดีแน่นอน นะถ้าเขายังมีใครที่ยังไม่เคลียร์แล้วมาคุยกับเรา ตรงนี้นะเขาให้ความชัดเจนคุณไม่ได้แม่หมอว่าเขาเลยเลือกที่จะนิ่งก็ได้ หรือเราเลือกที่จะตัดจบก็ได้นะคะตรงนี้ แต่ถ้าคุณเนาะสี่ไม้เท้าบางคนทำงานเกี่ยวกับอสังหาสี่ไม้เท้าราชการก็ได้หรือบริษัทที่เกี่ยวกับเงินเดือนนะทุกคน ถ้าคุณเป็นแฟนนะฉันนี่แหละหมอมินนะหรือหนูนี่แหละค่ะหมอมินอยู่มาก่อนเป็นแฟนทุ่มเททุกอย่างหรือเป็นครอบครัวแปลว่านะคะเขาดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้ นะตรงนี้นะคะ ควีนถือถ้วยทุกคน นะความรักความสัมพันธ์นี้ คุณใส่ใจคุณดูแลดีทุกสิ่งทุกอย่าง อบอุ่นรักเขา นะ ตรงนี้นะเขายังคิดถึงคุณนะคิดถึงสี่ไม้เท้านะคิดถึงความมั่นคงคิดถึงสิ่งหลายๆอย่างแล้วก็เขาก็คิดด้วยว่า10 ดาบเขาทำให้คุณเจ็บแค่ไหนอะ Hierophant นะคะ ชาวพฤษภลัคนาพฤษภหมอมินว่าทุกคนมีทั้ง ดีหรือทำผิดในตัวค่ะทุกคนเพราะเราไม่ perfect บางคนก็ผิดพลาดได้ นะคะการแก้ไขที่ดีที่สุดคือ การแก้ไขที่ตัวเอง รู้ตัวว่าทำผิดทำพลาดอะไรนะตรงนี้ไพ่พระหมอมินว่าคนคนนี้เขาก็เห็นไหมที่แม่หมอบอกในห้วงช่วงเวลาบางคนเราเป็นปุถุชนทำผิดบ้างทำถูกไป หมายถึงทำถูกก็ได้ทำผิดก็มีแบบนั้นนะคะ ตรงนี้แม่หมอว่าคนคนนี้เขาคิดถึงสิ่งต่างๆ หรือบางคนเคยสวดมนต์ไหว้พระ ขอให้เขาคิดได้มีสติ แม่หมอว่าเขาก็เริ่มคิดได้ แต่มันอาจจะคิดได้เนื่องวันเวลาที่สาย นะไพ่พระเนี่ยแม่หมอว่าเขาอาจจะ เป็นมาเกี่ยวกับทำงานอะไรก็ได้ก็ตามตำแหน่งเป็นอาวุโสแม่หมอไม่ได้หมายถึงอายุนะหมายถึงหน้าที่การงานที่โต คนอาจจะเชื่อถือศรัทธานะคะให้ความเคารพเขาคิงดาบทุกคน ทหารตำรวจนายพลนายพันได้ หรือคนคนนี้เขาเป็นคนค่อนข้าง คือไม่ได้เป็นคนที่แบบปากดุร้ายอะไรมากมายหรอกค่ะ ลักษณะอีโก้พูดแข็งๆอย่างนั้นเอาใจไม่เป็น หรือที่ผ่านมาเขาเนี่ยแหละค่ะเป็นคนตัดคุณไปแบบไม่มีเยื่อใยค่ะทุกคนตรงนี้ ความรักความสัมพันธ์นี้ นะคะหรือ คิงถือดาบเนี่ยพูดตรงพูดแรงก็ได้นะคะ ทุกคนตรงนี้โดยที่ไม่ได้คิด พอมาคิดได้นะเห็นไหมรู้สึกเสียใจไหมแม่หมอว่าไพ่พระตีมา10พวก10ดาบพวกนี้เริ่มคิดได้เริ่มรู้สึกละอายแก่ใจ สองไม้เท้าบางคนคุยกันทางออนไลน์ไหมหรือทางไกล คนละจังหวัดคนละอำเภอคนละรัฐคนละนะประเทศอย่างนั้นได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ เขาถือลูกโลกอยู่ในมืออาจจะเป็นคนต่างชาติได้ด้วย ความรักความสัมพันธ์นี้เขายังเฝ้ารอคุณ ถ้าคุณเคย take action ไปก่อน เคยติดต่อ เคยถามข่าว เคยตื้อเคยง้อเขาแม่หมอว่าเขาอาจจะรอคุณก็ได้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เก็บความรู้สึกนะลึกๆรอคุณ ถ้าคุณเคยเป็นฝ่ายนะ take action ก่อนนะทุกคนตรงนี้ นะคะ8เหรียญธาตุดินกันย์พฤษภมังกร คนนี้เป็นคน ถามว่าเป็นอย่างไรแม่หมอว่าจะไปโฟกัสในสิ่งที่เขาทำ หน้าที่การงานการเงินคุณหายไปนิ่งไป แม่หมอว่าต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำ นะคะตรงนี้ นะถ้าความรักคุณเสมอต้นเสมอปลายมีคนที่คิดแล้วนะคิดเรื่องต่างๆ มากมายแบบตื่นรู้เห็นไหมคะ The Hierophant กับไพ่ Justice เนี่ย Hierophant นี่พฤษภเนาะ คิดและทบทวนอะไรหลายอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่ผ่านมา มาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณนะทุกคน มาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณนะ The Devil ชาวมังกรลัคนามังกรนี่คนเกิดวันพุธกลางคืน หมอมินว่า เขาคิดถึงคุณแหละเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะทุกคนตรงนี้ แต่ถ้าแม่หมอบอกว่า The Devil นะอาจจะเป็นเรื่องง่วงเช่นถ้าคุณเป็นแฟนหรือคบกับเขาทุ่มเทเขาเจ้าชู้เขารู้ตัวนะเขาเจ้าชู้แต่ถ้าเขายังคิดถึงคุณเอาคุณออกจากหัวไม่ได้คุณเห็นไหม The Devil เป็นสามเศร้าเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่ก่อนหน้านี้ มันเป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาอาจจะเลือกที่จะนิ่งเงียบเพราะให้ความชัดเจนคุณไม่ได้เพราะทุกคนเวลาคบเราอยากได้ความชัดเจนถูกไหมคะ นะหรืออาจจะเป็นฝั่งเราก็ได้นะที่ เลือกที่จะนิ่งเพราะเขาให้ความชัดเจนคุณไม่ได้เขายังคาราคาซังอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ นะมาดูใบต่อมานะคะทุกคนแต่ถ้าคุณเป็นคนมาก่อนเขาอาจจะคิดว่าเขาเจ้าชู้นั่นแหละค่ะตรงนี้นะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย นะคะเขารู้ตัวนะว่าเขาทำผิดกับคุณ5ถ้วย ทำผิด นะคะ ถ้าเขาเป็นคนที่เจ้าชู้คุณมาก่อนคุณดูแลใส่ใจบางคนเป็นสถานะครอบครัวแล้วด้วย แม่หมอว่าลึกๆแล้วเขารู้สึกผิดคุณเห็นไหมคะ5ถ้วยก้มหน้าเศร้า นะช่วงนี้พลังงานเนี้ยนะคะแม่หมอว่ามันพลังงานคล้ายกับใครบางคนหรือพลังงานกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่ยังวนเวียนอยู่ตรงเนี้ย ใครนะคะแต่มันไม่ได้ตรงกับทุกคนนะทุกคน นะบางคนทำผิดกับคุณตอนนี้รู้สึกเสียใจรู้สึกเศร้าเพราะอะไรแม่หมอเห็น10ดาบเห็นอะไรที่ไม่ดีฝั่งเขาแปลว่าเขาไปแล้วไม่ได้ดีหรือตัวเขาเป็นคนที่ สุ่มเสี่ยงทำอะไรที่แบบ ทั้งเจ้าชู้ทั้งไปทางสายเทาๆมืดๆนะทุกคนมันเป็นความลุ่มหลงมาเป็นกิเลส นะตรงนี้ นะสิ่งต่างๆที่คุณเคยเตือนเคยดึงเขาให้ความรักให้ความสำคัญพอเขามาคิดตอนนี้เขารู้ตัวเองว่าผิดพลาดตรงไหนเสียใจ ทุกสิ่งทุกอย่างคือเสียใจในเรื่องราวที่ผ่านมานะตอนนี้นะคะถ้าเป็นเรื่องความรักมีใครหยิบยื่นความรู้สึกดีให้เขาเขาก็ไม่อยากได้เพราะเขาเฝ้ามองและโหยหาสิ่งเก่าๆที่เขาเคยทำผิดกับคุณ จัสติกนะคะตรงนี้ ก่อนหน้านี้ขึ้นฝั่งเขานะแม่หมอว่าคนคนนี้เขารู้ผิดถูกแล้ว ว่าอะไรเป็นอะไร นะคะเปรียบเทียบชั่งใจอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกี่ยวกับคุณอยากกลับมาดีที่สุดอยากกลับมาเป็นคนที่ชัดเจนกับคุณ ให้ความสำคัญกับคุณให้ค่าคุณแล้วก็ความยุติธรรมนะคะทุกคนตรงนี้ มาดูใบต่อมานะ สองดาบที่ผ่านมานะคะสองดาบเนี่ย เขาเรียกว่าปิดกั้นนะคะทุกคนมีกำแพงบางคนอาจจะถึงขั้นบล็อกกันไป คุณเห็นไหมคนนี้ปิดตา นะ ตรงนี้ความรักความสัมพันธ์คุณทำดีแค่ไหนบางทีเขาไม่เห็นเพราะอะไรคะเพราะเขาดิ่งเพราะเขาดาว นะเพราะว่ากิเลสมาเนี่ยคือกิเลสไม่ใช่ใครยัดเยียดเรากิเลสในใจเราเนี่ยแหละค่ะทุกคนมันครอบงำมันดำมืดนะมันมองไม่เห็นแสงสว่างที่เราไม่ว่าจะทุ่มเทให้ความรักดึงเขาขึ้นมาจากบางสิ่งบางอย่าง แต่ตอนนี้เขาคิดนะคะว่าคุณกับเขาน่าจะปิดกั้นกันมานานมาเพิ่งนึกได้มาเพิ่งเสียใจ แม่หมอไม่รู้จะตั้งหัวข้อยังไงนะที่จริงนะทุกคน บางทีอาจจะตั้งหัวข้อใกล้เคียงกันคุณเข้ามาฟังเรื่องราวแล้วกันเนาะ <coughs> The Strength นะคะ พอเขาเฝ้ามองคุณแม่หมอบอกเลยคุณเป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่ดูแลเขาดีคุณเห็นไหมเบื้องหลังเนี่ยเป็นวิหารเป็นบ้านก็ดีคฤหาสน์ก็ตามมันก็คือบ้านนั่นแหละคุณกับเขาอาจจะเคยคบกันมานานผูกพันกันหรือบางคนเป็นแฟนเป็นครอบครัวแล้วด้วยซ้ำเขาบอกว่าเห็นไหมคะคนนี้อยู่กับสิงโตอ้าปากสิงโตได้ นะคะ ถ้าเขาเป็นคนดื้อรั้นเขาจะยอมลงให้คุณทุกอย่างหรือไพ่เนี้ยเลข8บนหัวนี่คือใครบางคนอยากวนกลับมาในความสัมพันธ์นี้ คุณเป็นคนน่ารักเป็นคนจริงใจ นะคะเป็นคนที่ทนคืออดทนกับเขามาตลอด นะไม่มีใครอยู่ทนหรือทนอยู่เนาะคนเรา สองถ้วย แม่หมอไล่เลียงนะคะตรงนี้เขายังคิดถึงคุณเห็นไหมคะตรงนี้ยังคิดถึงคุณ รักและคิดถึงนะคะ อยากได้คุณคืนไหมอยากได้เสียใจ โหยหาคุณมาตลอดเลยช่วงเนี้ยค่ะตรงเนี้ย และก็เสียใจในสิ่งที่ทำผิดทำพลาดแล้วก็มานั่งเรียนรู้มานั่งตื่นรู้อะไรหลายอย่างคนเราจะตื่นรู้จะเรียนรู้ได้ต้องเจอประสบการณ์จริงค่ะทุกคนใครบอกใครเตือนเขาไม่ฟังนะคะประสบการณ์จะเป็นคนที่สอนตัวเขาหรือตัวเราเนี่ยแหละค่ะ สิ่งที่ผิดพลาดนะเนาะนะคะ The Chariot ชาวกรกฎลัคนากรกฎ เขานึกถึงการเดินทางหรือความรักความสัมพันธ์ นะคะถ้าสองดาบบวกกับ Strength นะทุกคน ขอไปค่ะถ้าสองดาบบวกกับ The Chariot สปริงสองตัวเนี่ยมันเหมือนดำ ขาวดำ คือมันเป็นความที่แตกต่างกัน นะคะยินและหยางแตกต่างกันแต่ความรักมันไม่ได้แตกแยกค่ะทุกคนเป็นการปรับกันจูนบางคนเป็นเรื่องความไม่เข้าใจความขัดแย้งทำให้ห่างและนิ่งเงียบบวกอีโก้ เธอไม่ง้อใช่ไหมฉันก็ไม่ง้อเธอแต่ใจลึกๆค่ะโหยหาคุณมาตลอด หรือคุณทั้งคู่โหยหากันและกันสองถ้วยเห็นไหมคะเสียดายเสียใจในสิ่งที่ผิดพลาด นะคะเขาอาจจะคิดว่า ทำไม ความรักทำไมต้องรอ อีกคนนึงมาง้อถ้าเขารักคุณเขาอาจจะคิดว่าทำไม ไม่ติดต่อไม่สื่อสารไม่เขาเรียกว่าไม่เคลียร์ใจตั้งแต่แรกปล่อยให้เวลาผ่านไปจนล่วงเลยมาถึงบัดนี้อะไรแบบนี้นะคะได้ด้วย มาดูใบต่อมาค่ะทุกคน The High Priestess คนเกิดวันจันทร์ มีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างความรู้สึกเขาที่เขายังอยากบอกคุณ นะคะ ถ้า Devil บวก High Priestess นะความลับไม่มีในโลกนะทุกคนถ้าเขาทำอะไรลับหลังคุณเขารู้คุณรู้แล้วล่ะตอนนี้ หรือนะคะ ถ้า เขาทำอะไรหรือที่ผ่านมาเขามีใครบางคนอยู่มาก่อนหน้าคุณแน่นอนละค่ะ ตรงนี้เนาะ นะเขาไม่เคยชัดเจนมันเป็นเหตุผลหนึ่งนะที่ความสัมพันธ์ทำให้หยุดนิ่งกันไป ไม่กล้าเคลียร์ไม่กล้าพูดนะเพราะทำให้คุณเสียใจก็ได้นะถ้าเขามีคนของเขามาก่อนนะคะไพ่เนี่ยมันอ่านแบบนี้ได้ทุกคนตรงนี้นะคะ แต่ถ้าคุณแน่นอนละมาก่อนนะคะเป็นแฟนทุ่มเท นะคะเป็นครอบครัวด้วยซ้ำเนี่ยแม่หมอบอกเลยว่า เขาดึงใครเข้ามาคุณก็รู้แล้วละค่ะมันเป็นเหตุผลที่เราอาจจะต้องห่างกันจัติกที่ผ่านมามี8ดาบอาจจะเป็นเรื่องถ้าใครแต่งงานจดทะเบียนอาจจะเป็นเรื่องราวที่ คุณกับเขาเอื้อนเอ่ยเรื่องการหย่าร้างก็ได้ถามว่าเขาอยากหย่าไหมไม่อยากหย่าแต่เขาไม่เคลียร์ไงเมื่อก่อน นะคะตรงนี้แต่ณตอนนี้แม่หมอบอกเลยว่าที่ เนี่ย ในสิ่งที่เขาเลือกเขาไม่แน่ใจแต่ตอนนี้เขาแน่ใจแล้วว่าคือคุณ แล้วเขาก็ทำสิ่งที่ผิดพลาดแล้วก็มาเสียดายเสียใจนะคะ มาโหยหาคุณไพ่พวกนี้ขึ้นมาแบบนี้นะคะ The Empress คนเกิดวันศุกร์แน่นอนล่ะค่ะคุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขาคุณวางตัวดีคุณสวยคุณหล่อคุณมีเสน่ห์ หน้าที่การงานการเงินดีมากๆแล้ววางตัวดี นะมาถึงตอนนี้ไม่มีใครใช่ ที่สุดเท่าคุณอีกแล้วค่ะทุกคน เนี่ยมาเสียดายเสียใจ The Empress ผู้นี้นะคะ ตรงนี้เนาะ นะแล้วก็เรียนรู้อะไรหลายอย่างละ อยากกลับมาซื่อสัตย์อยากกลับมาให้ความรักความยุติธรรมกับคุณ ตรงนี้หรือเขาอาจจะคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยเห็นไหมตัวคุณน่าจะง้อยากตัวคุณน่าจะใจแข็งเพราะที่ผ่านมาเขาทำให้คุณเจ็บไว้เยอะตอนนี้คุณก็อยากได้ความยุติธรรมให้กับตัวของคุณเองนะคะทุกคน5เหรียญชีวิตเขาครึ่งๆกลางๆโดดเดี่ยวแต่ถ้าเป็นเรื่องความไม่เข้าใจขัดแย้งก่อนหน้านี้ที่แม่หมออ่านนะคะ คุณกับเขาเนี่ยต่างคนต่างอยู่ท่ามกลางหิมะเหน็บหนาวทั้งคู่แต่คนข้างหลังนี่กระโผลกกระเพกเลยตาม ตื้อตามง้อทุกสิ่งทุกอย่างแต่ตอนนี้แม่หมอว่า คุณทั้งคู่ต่างคนต่างนิ่งแล้ว นะคะและต่างคนต่างคิดว่าคุณไม่ใส่ใจคุณไม่ติดต่อแปลว่าคุณ ไม่อยากได้เขาเขาก็คิดเช่นนี้เหมือนกันแต่ทั้งที่ไหนได้คุณกับเขาก็คิดถึงกันเพียงแต่ลักษณะที่มีอีโก้คิดไปคนละทางเข้าใจไปคนละอย่าง นะคะตรงนี้ถ้าเป็นเรื่องความไม่เข้าใจนะ แต่ถ้าเป็นเรื่องประเด็นอื่นแม่หมอว่าก็ไม่ได้ต่างกันละค่ะเขารู้สึกเหน็บหนาวเสียใจมากมาย นะคะ5เหรียญมันไม่เต็ม10ชีวิตครึ่งๆกลางๆตอนนี้ค่ะทุกคนหนึ่งไม้เท้ามีใครบางคนอยากได้โอกาสจากคุณอยากได้คุณคืนมากๆตอนนี้ พลังงานช่วงนี้จะเป็นเช่นนี้ นะคะ เขามีความรู้สึกคู่ประเด็นของคุณนะตรงนี้มีความรู้สึกแบบนี้ มาดูกันค่ะถ้าเขาอยากบอกคุณ คลิปช่วงบ่ายของวันเสาร์เนาะ นะ วันเสาร์วันที่ 11 นะคะทุกคน แม่หมอบอกวันที่ด้วยเพราะกันนะคะเพราะว่าแม่หมอหรือหมอเชื่อว่าครูบาอาจารย์ทุกท่านเขาก็ทำคลิปใหม่ random เรื่อยๆ นะคะ ยูทูบเบอร์ นะคะทุกคนเขาตรวจสอบนะเราลงคลิป เขาไม่เอาคลิปเก่าลงมาถ้าเจอนะทุกคน นะคะตรงนี้ นะแม่หมอพยายามบอกนะคลิป ใหม่แต่แค่บอกว่าพลังงานเดิมๆซ้ำๆบางที มันอาจจะเป็นคนที่มีประเด็นกับคุณแล้วเขารู้สึกนึกคิดอย่างเงี้ย แต่บางทีแม่หมอว่ามันอาจจะดีนะสำหรับบางกลุ่มบางท่านเป็นพลังงานนี้มันอาจจะตอกย้ำว่าเขาคนนั้นรู้สึกเสียดายโหยหาคุณรู้สึกผิดถ้าเป็นพลังงานคุณนะคะเพิ่งมาตื่นรู้เมื่อวันเวลาที่สายก็ได้นะคะมาดูใบต่อมาเขาอยากบอกอะไรคุณใจลึกๆกับเขาอยากเคลียร์กับคุณค่ะทุกคนหนึ่งดาบ และเขาก็ชัดเจนด้วย นะคะคนเรารู้ตัวช้าก็มี นะคะตรงนี้เขาชัดเจนนะกับความรู้สึกตัวเองใจอยากเคลียร์อยากเคลียร์อยากคุยแต่เขาจะกล้าไหมเท่านั้นเองนะคะ เนี่ยอยากให้ความยุติธรรมกับคุณไม่อยากจบไม่อยากจากหรอกลึกๆอะค่ะ ตรงนี้อยากกลับมาให้ความยุติธรรม Magician คนเกิดวันพุธค่ะทุกคนอันนี้พุธกลางวันก็ได้เนาะ นะคะ Magician เนี่ยดาวพุธดาวแห่งการสื่อสารมีใครบางคน คิดและอยากวางแผนหนึ่งนะคะ The Magician เป็นเลขหนึ่งกำลังคิดและวางแผนใจลึกๆอยากพูดอยากคุยกับคุณมากมายเลย นะ เด็กที่เรียนบางคนคุยกับคนอายุน้อยแต่ถ้าความรักนี้เขาไม่เคยเติบโตกับคุณเขาไม่ให้ความชัดเจนหรือไม่เติบโตไม่ว่าคุณจะดูแลใส่ใจแค่ไหน นะคะไพ่หนึ่งเหรียญที่เขาถือเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์เติบโตไปคู่คุณอยาก take action แล้วล่ะเอาง่ายๆถ้าคุณเลือกที่จะ ตัดเลือกที่จะนิ่งนะคะเขาอยากเคลียร์อยากชัดเจนนะคะ Emperor ราศีเมษลัคนาเมษคนเกิดวันอังคารเมื่อกี้เนี้ยเป็นคนเกิดเมื่อกี้ The Empress ถูกไหมคะอันนี้ The Emperor The Emperor กับ Empress ไพ่ตีคู่แต่อยู่คนละฝั่ง เมื่อไม่มีคุณเขาถึงได้รู้ใจตัวเองหรือเมื่อคุณกำลัง ตีตัวออกห่างก็ได้หรือเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ได้คิดว่าคุณสำคัญไงเขาเลือกที่จะนิ่งเงียบไม่ค่อยแคร์ Emperor เนี่ยอีโก้หนัก แต่ตอนนี้รู้ใจตัวเองแล้วว่าขาดคุณมันขาดเหมือนรู้สึกขาดอะไรไปบางอย่างเพราะตีคู่มาตลอดแต่อยู่คนละฝั่งนะคะ ตรงเนี้ย คิงถ้วยเขารักคุณนะทุกคนบางคนคุยกับพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเปล่าเขารักคุณ เขารักคุณน่ะ สามไม้เท้ายังเฝ้ารอจะเข้าหาเมื่อไหร่ยังไงวางแผนเพราะว่ากำลังรวบรวมความกล้าอยู่ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ The High Priestess นะคะ ตรงนี้ นะคะอันนี้คนเกิดวันจันทร์เนาะ นะความรักความสัมพันธ์นี้ ถ้าเขามีคนของเขาแม่หมอขอย้ำตรงนี้นะคะ คุณเลือกที่จะตัดเลือกที่จะนิ่งไป หรือถ้าเขาเป็นฝ่ายที่เลือกนิ่งไป คุณต้องการความชัดเจนเขาให้ไม่ได้ค่ะทุกคน เพราะว่าเขาอาจจะมีใครบางคน ที่ยังวนเวียนอยู่กับเขาก็ได้ มันยังไม่ใช่เหมือนเขารอโอกาสรอจังหวะให้เขาเคลียร์อะไรบางอย่างก่อน ถึงกลับมาเคลียร์ใจกับคุณถ้ากรณีนี้นะ แต่ถ้าเป็นคุณนี่แหละค่ะ แม่หมอหนูแหละหนูมาก่อนนะคะดูแลใส่ใจมากๆ หรือฉันนี่แหละค่ะหมอมินเป็นแฟนเขาเป็นตัวจริงเป็นครอบครัว หมอมินว่าเขาเสียใจ ในสิ่งที่ผ่านมาตัดสินใจผิดพลาด นะมีใครบางคนอยากเคลียร์ทุกอย่าง แล้วอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณ ในกรณีที่คุณเป็นคนที่มาก่อนนะคะ ไม่ว่าคนคบคนคุยหรือแฟน เห็นไหมไพ่พวกนี้คือการรอ นะคะเฝ้ารอ รอเวลารอโอกาส นะคะที่อยากจะเคลียร์อะไรบางอย่างนะคะให้มันชัดเจนก่อน และปัญหาบางคนนะคะ เป็นเรื่องความไม่เข้าใจความขัดแย้งที่แม่หมอบอกมีคนหมู่มากมาวุ่นวายเรื่องของพวกคุณ พ่อแม่พี่น้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งมาก้าวก่ายชีวิตเรื่องเงินทองการใช้ชีวิต พี่น้องเพื่อนฝูงก็ได้ค่ะทุกคน แต่ถ้าไม่ใช่เป็นประเด็นนี้แปลว่าคุณทั้งคู่ มันมีปัญหาขัดแย้งกันมาตลอดเล็กๆน้อยๆจุกจิกยุ่มยิ้มห่างออกมาเพื่ออะไร เพื่อให้มีประสบการณ์เพื่อให้เติบโตว่าเราต้องการกันอยู่ไหมแม่หมอว่าคุณยังต้องการกันและกันเพียงแต่ต้องปรับต้องจูนเข้าหากันหน่อยถ้าเป็นประเด็นนี้นะคะ นะคะ The Sun คนเกิดวันอาทิตย์ ความสุขความสำเร็จความสมหวัง นะใครบางคนอยากจะกลับมาเคลียร์ใจ ก็ต่อเมื่อเขาเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างรอเวลารอเคลียร์ใจรอวันหวนคืนแม่หมอว่าเขาเสียดาย เสียใจรู้สึกผิดอะไรบางอย่างกับคุณอยากขอโทษคุณไพ่เป็นลักษณะนี้นะคะทุกคน ขอบคุณมากมายอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอมินด้วยนะคะทุกคนตรงนี้ ดูดวงส่วนตัวนะคะตรงนี้ สำหรับคนที่รอคิวได้ถ้าท่านใดทักมาอยากได้คิวเลย ตรงนี้นะคะบางทีแม่หมอไม่สะดวกก็มี นะรอคิวได้อาจจะถ้าทักมาวันนี้อาจจะได้เป็นพรุ่งนี้ หรือมะรืนนะทุกคนตรงนี้นะถ้าแม่หมอสะดวกหรือคิวมันว่างทักมาตอนก่อนเที่ยงๆน่ะอาจจะได้เป็นคิววันนี้ถ้าแม่หมอสะดวกและคิวมันว่างนะ แต่แล้วแม่หมออยากบอกว่าสำหรับคนที่รอคิวได้แล้วกันก่อนที่จะทักมา อยากได้คิววันนี้เดี๋ยวนี้เลยมันอาจจะยากหน่อยนะคะตรงนี้ นะคุณต้องพร้อมโอนจองด้วยนะคะถ้าหมายถึงจะจองคิว แล้วที่สำคัญต้องพร้อมรอดูดวงตามวันเวลาที่นัดหมายด้วยนะคะตรงนี้ขอบคุณมากมายมีแต่สิ่งดีๆนะคะสวัสดีค่ะ